นักฟุตบอลเมื่อลงสู่สนามไม่ว่าจะมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนก็คงจะไม่สำคัญ ถ้าขาดสิ่งสิ่งนี้ไป นั่นคือแฟนบอล วันนี้เราจะพาไปพูดคุยกับแฟนบอลของสโมสรเพื่อนตำรวจ กับความคิดเห็นของพวกเขาในฤดูกาลที่ผ่านมา และการเปลี่ยนแปลงในฤดูกาลนี้ ไปดูกันว่าพวกเขามีความรู้สึกอย่างไรและคาดหวังอะไรกันบ้าง
ผมมองว่ากลับมาเล่นในบ้าน กลับมาเล่นในบ้านนะครับ คือจุดเปลี่ยนช่วงต้นเล็กเนี่ยเราไม่ได้เล่นในบ้านเลยนะครับ ก็ไปเหมือนไปเยือนทุกแมตช์นะครับ ประมาณนั้น
การเสริมทีมการปรับแทคติกอะไรมีผลขนาดไหน
ก็มีผลส่วนหนึ่งนะครับ มีผลส่วนหนึ่ง แต่ผมมองว่าสิ่งสำคัญคือกลับมาเล่นในบ้าน สิ่งที่เราถนัดมากกว่าฮะ
มันคือแฟนบอล
ใช่
กอดคอกันไว้ สู่ปลายทางที่ทอดยาว
ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยสังเกตว่าเราจะเสียช่วงท้ายเกม เนื่องจากนักเตะเราฟิตไม่พอ ก็ปีนี้ดูนักเตะมีความขยันมีความแข็งแกร่งขึ้น
ความฟิตเยอะขึ้น ได้โค้ชฟิตเนสมา
บุกมากขึ้น
เกม เร็วขึ้น
เกมเร็ว
คือเราไม่ม้วนกลับหรือมารับ ผลงานที่เราผ่านมาการเล่นเกมรุกเนี่ยดีขึ้นเยอะ ดีขึ้นเลย เห็นได้ทันตา
แมตช์สองแมตช์แรก แต่ทั่วไปแล้วว่าก็คือโดยสปิริตแล้ว โดยอาชีพแล้ว แล้วพอเราเป็นอาชีพแล้วก็คือ เดี๋ยวนักเตะก็คงต้องใช้เวลาปรับจูนนิดนึง
ได้คุยกันหลังไมค์แล้ว เต็มที่ครับเต็มที่ เพราะว่านั่นเป็นอาชีพ เพราะทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงตลอดไป ไม่ว่าทุกองค์กร นะครับ
แต่น่าจะมีผลกับนักเตะมากกว่า แต่เราก็ยังไงเราก็ต้องตามเชียร์อยู่เหมือนเดิม เพราะเราเป็นกองเชียร์ แต่ปรับปรุงแล้วผมว่าดีขึ้น
ไม่ต้องห่วง กองเชียร์ไม่มีทางทิ้งนักเตะ สู้ๆ
ขึ้นมาไทยลีกแล้วขอสักแชมป์หนึ่งอะไรก็ได้ครับเอาให้มันแบบตึมๆหน่อย
คือหวังอย่างน้อยก็ติด top five ครับบอลถ้วยนี่ขอแบบปีที่แล้วเรามีได้ลุ้นเข้าชิง ไม่ต้องถึงแชมป์ครับแต่ขอเข้าชิง
คิดว่า1 ใน 5น่าจะมีนะเพื่อนตำรวจนะ
ในฐานะผมเป็นตัวแทนของแฟนบอลแล้วกันครับก็จริงๆเรามี3กลุ่มนะครับมีลาโปลิสมีอัลต้าแล้วก็มีฝั่งหลังก็ขอฝากถึงนักบอลนะครับจริงๆแล้วการเปลี่ยนแปลงมันต้องมีเกิดทุกที่อยู่แล้วอยากให้มองถึงศรัทธาของพวกเรามากกว่านะครับที่พวกเราตามเชียร์พวกคุณตลอดแพ้ชนะเราไม่ค่อยสนใจนะครับเราเชียร์ตลอดเราศรัทธาตลอดนะครับดังนั้นก็อยากให้เอาความศรัทธาของเรานะครับไปสู้ในสนามให้เต็มที่นะครับอย่าให้ความศรัทธาของพวกเราสูญเปล่านะครับวันนี้อยากให้สู้เต็มที่
พวกเราเสียสละมาเชียร์เยอะ
นะครับอยากว่าให้ลืมสิ่งที่เลวร้ายแล้วกลับมาเริ่มวันใหม่
และนี่ก็เป็นความรู้สึกของแฟนบอลสโมสรเพื่อนตำรวจกับความมั่นใจในฤดูกาลนี้ที่พวกเขาคาดหวังกันว่าจะได้พบกับความสุขในฤดูกาล 2014 ตลอดไป